อ่าไม่เห็นนี่เดี๋ยวจะทักบอกให้นิดเดียวไอ้ตัวนี้เป็นมันอยู่ในตู้ไม่เกี่ยวมันตัวตัวละ
สวัสดีค่ะ ตู้อบไฟฟ้านะคะ แบบใช้ได้สองระบบ มาทดลองกันค่ะ ไฟฟ้าให้ดูค่ะ
อ่ะเวลาเราเสียบปลั๊กไฟมันเข้าก็จะขึ้นเป็นเห็นปะสีฟ้าขึ้น แต่ยังไม่ทำงานนะทำงานตัวเมื่อเราสับมันเอาขึ้นปุ๊บพอตัวนี้ติด พัดลมตัวนี้ทำงานตอนนี้ทำงานสองระบบคู่กันแล้ว คู่กันแล้วสองระบบเลย คู่กันแต่ความร้อนตัวนี้ยังไม่ทำงานทำงานต่อเมื่อเราปรับ เนี่ยสี่สิบองศาไม่ทำงานเพราะในตู้มันเกินสี่สิบ หกสิบตอนนี้ในตู้ไม่ถึงหกสิบเนี่ยมันทำงาน
แล้วมันสูงสุดได้กี่องศา
ก็เออร้อยแหละแต่ปัญหาคืออย่าไปปรับเกินขนาดนั้น
มันขาด
เดี๋ยวมันจะไหม้
ใช่เพราะมันมัน overload เพราะว่าตู้เนี้ย
มันจะร้อนไปเรื่อยมันไม่ลดใช่ไหม
อ่ามันลดมันก็ตัดแต่ปัญหาตู้มันจะพังไวเพราะว่าเออระบบความร้อนตัวเนี้ยเป็นการตากแห้งไม่ได้เป็นการทำให้สุกถ้าร้อยองศาคือเป็นการสุกแล้ว
อ่าต้มเดือดเลย
ใช่
อ่าอันนี้ก็คือเอาระดับหกสิบนี่แหละปกติดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าตากอะไรด้วยนะถ้าตากกล้วยหกสิบไหมนะ
เหรอ
ใช่ตากกล้วยต้องลดมาเหลือสี่สิบห้าสิบ
อืม
เดี๋ยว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 ก็แหมมันสมองไม่ค่อยดีก็ต้องจดนี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูส่งในไลน์ก็ได้
เดี๋ยวส่งในไลน์ให้
เดี๋ยวส่งในไลน์ว่า
นะ
มีใช่ไหมเหมือนเป็นคู่มือว่า
เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่าในไลน์
เออใช่
ใช่ใช่คู่มือ
สินค้าประเภท
เหมือนเป็น
มี
ไหน
คู่มืออะไรอย่างเงี้ย
มีคู่มือก็มีเอามาไหมเนี่ย
มีเดี๋ยว
เออ
คู่มือมาเปล่าคะ
เอามามาเดี๋ยวให้
เออ
เดี๋ยวหนูส่งในไลน์ให้ก็ได้
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้คนเดียวนะ
มาเอาคู่มือไว้ดีกว่า
ใช่ใช่
พอใช้หลายคนแล้วเดี๋ยวมันไม่รู้ว่าคนโน้นมาทีคนนี้มาที
เนี่ยตอนนี้ทำงานร่วมมาเลยสองระบบ
อันนี้ก็ไปถูกข้างในไม่ได้แล้วใช่ไหม
ครับ อ่าไม่ได้ละ
เว
ก็ไม่ได้
ถ้าสมมติถ้ากำลัง
ได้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 เนี่ยเราจับได้แต่อย่าไปจับข้อเนี่ยจับได้เนี่ยลองจับดูได้
จับเลย
อ๋อจับได้กำลังทำงานเราก็เปิดเอาของใส่ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ได้
ปกติแต่ย่าอย่าไปถูกท่อนั้นแล้วกัน
ได้ ใช่ครับใช่ครับ
ท่อมันมี เหมือนเหล็กแดงๆเผาไฟอยู่นั่นแหละ
อันนี้จับก็คือ
ใช่
ได้
ใช้มือเนี่ยนะไม่ช็อตไม่อะไรนะ
ใช่ครับไม่ช้อนไม่ช้อนดึงมา ไม่ช้อน
ค่ะ
อันนี้ล้างมาทำความสะอาดมาให้แล้วนะ
ยัง
ยังยัง
ยังค่ะ ยังค่ะ
ก็ประกอบมาเฉยๆก็เราก็เช็ดทำความสะอาดได้
เออ
เช็ด
ทีนี้เวลาเอาน้ำสาดไปเนี่ยสมมติ
ครับ
ต้องดับเครื่องไฟฟ้าก่อน
ดับค่ะดับ
ดับก่อนก็ได้เพราะว่ากันกันกระแสไฟมันวิ่งเข้าหาตัวเรา
แล้วเวลาเอาน้ำล้างไปเนี่ยก็ยกตะแคงให้มันไหลเข้าในตั้งหนึ่งเปล่าหรือให้มันไหล
อ่าไม่ให้ให้มันไหลออกฝั่งนี้
ไม่ค่ะ มันมีตรงนั้น มันออกทางข้างข้างหน้าค่ะ
ออกหน้าคือตรงนี้จะมีรูอยู่
มีอยู่
อ๋อจะทำรูไว้ให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ ทำไว้
คือเราไม่ต้องไปยกมันไหลมันเทมันจะไปเอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันก็ไหลของมันเอง
ก็เราเราก็เราก็หาอะไรหนุนร้อนเนี่ยเห็นไหมความร้อนมันได้มันตัดแล้ว
ตัดต่อโดยอัตโนมัติค่ะ
เนี่ยตัดแล้ว คือมันได้หกสิบแล้วในตู้ ถ้ามันต่ำกว่าหกสิบมันก็ต่อ
อ๋อ
ถ้าแดดมันทำได้หกสิบไฟฟ้าก็ไม่ต่อ
ค่ะมัน
ถ้าแดดทั่วๆไปสูงสุดได้เลยหกสิบ
เกินเกินเกินถ้าแดดร้อนๆอย่างบ้านเราสามสิบห้าเกือบสี่สิบเนี่ยข้างในต้องเจ็ดแปดสิบเลยนะ
มาตรฐาน เกิน อ๋อ
แล้วแล้วเวลานั่นก็บิดบิดขาล็อกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับล็อก
ใช่ค่ะใช่ล็อกขาได้ค่ะ
ล็อกไม่ให้มันไหล
ล็อกสองข้างเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ให้รถไม่ให้ไหลคืออย่างนี้ไม่ไหลหรอกเพราะที่มันเรียบถ้าเว้นที่
ใช่ค่ะ ที่มันเรียบ
วางที่ชันๆอ่ะ
และไอ้ไอ้ลูกล้อนี่ความทนของลูกล้อนี่ดีกว่าไอ้อย่างเป็นยางๆใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้มันจะแข็งไง
อันนี้เป็นพลาสติก นี่พลาสติกนะฮะ
ยางเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ขาด
ไม่พูดถึงที่จะเปลี่ยนอะมันสวมไม่เฉยหรือว่าต้องเชื่อมต่อเชื่อม
เชื่อมมาเชื่อม
เชื่อมค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยน
อ่า
จริงๆจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
แล้วค่ะแค่นี้มันแค่รองรับเฉยๆ
ไม่ เผื่อมันจะแตกเผื่อมันอะไรเงี้ยนะ
อ๋อถ้าแตกถ้าแตกก็ได้แต่แตกยาก
อ๋อไม่แตก
เออ
ค่ะยากมาก
ยากมาก ตู้พังแล้วล้อไม่แตกเลย
<laughs> ค่ะ
เพราะล้อพวกนี้ไม่ได้วิ่งแบบรถแค่เข็นขยับเคลื่อนที่ แล้วก็วางไว้เฉย
ใครสนใจสั่งจองได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หก แปด หนึ่ง สอง แปดหนึ่งค่ะ
ได้ผ่านแอปได้ใช่ไหม
ได้ได้
อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว